สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะก้อยจะมาแชร์วิธีการเพาะหัวมันฝรั่งนะ โดยวิธีนี้ก้อยได้ข้อมูลใหม่มา แล้วก็สามารถที่จะเพาะและได้ผลจริง หัวไม่เน่าด้วยค่ะ แล้วก็สามารถเพาะได้หลากหลายพันธุ์นะ ทุกชนิดอัตราการงอกหรือว่าหน่อที่งอกออกมาก็ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ ก็เลยอยากจะแชร์เทคนิคดีๆนี้ให้กับทุกคนนะคะ ก่อนที่จะไปชมสาระดีๆนะคะ ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ในบางครั้งที่เราไปซูเปอร์หรือไปตลาดเนี่ยเราจะเจอหัวมันฝรั่งที่มีการงอกแล้ว ชนิดนี้สามารถเอามาปลูกได้เลยทันทีนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อแล้วมันไม่มีสำหรับเพาะนะ ไม่มีสำหรับปลูก เราสามารถเอาหัวสดๆที่สวยๆเนี่ยแหละค่ะ เอามาเพาะได้นะคะสำหรับมันฝรั่งค่ะ ถ้าเราซื้อจากตลาดแล้วเรามาปลูกเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำการเพาะก่อน มันก็จะใช้เวลานานในการที่จะงอกนะคะ ถามว่างอกไหมก็งอกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใช้เวลานานกว่า แล้วก็เรากำหนดระยะเวลาเก็บเกี่ยวได้ไม่แน่นอนนะคะ ฉะนั้นการเพาะก่อนทำให้เรากำหนดระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวได้กี่วันถึงกี่เดือนก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถรู้กำหนดการได้ค่ะ ฉะนั้นวันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคการเพาะหัวมันฝรั่งแบบง่ายนะคะ เลือกหัวมันนะคะที่เราจะปลูกโดยชนิดที่เราจะปลูกเนี่ยมันมีชนิดที่สำหรับกินหัวกับสำหรับผลิตโรงงานนะคะ เราจะต้องดูชนิดพันธุ์แต่ละพันธุ์ด้วยนะคะ ว่าเราอยากจะปลูกแบบไหน แนะนำให้ปลูกชนิดที่เอาไว้รับประทานค่ะ เพราะว่าใช้เวลาสั้นกว่า แล้วก็มีอัตราการงอกดูแลที่ง่ายกว่าด้วยค่ะ หลังจากได้หัวมันที่เราต้องการแล้วนะ จากนั้นเราเอาไปล้างให้สะอาดค่ะ บางหัวมันนะคะ หัวมันฝรั่งบางอันเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมดินเลยนะคะ เพราะว่าวิธีการเก็บหัวมันฝรั่งเขาจะเก็บพร้อมดินมันจะทำให้อายุในการเก็บได้นานกว่า ถ้าเราเอามาล้างแล้วนะคะ มันก็จะทำให้ระยะเวลาในการเก็บสั้นกว่า แล้วก็ทำให้เกิดงอกการงอกของหน่อเนี่ยเร็วด้วยนะคะ ฉะนั้นเราจะล้างให้สะอาดเลยค่ะ เอาดินออกทั้งหมดนะคะ ป้องกันแบคทีเรียทำให้หัวเน่าได้ด้วยนะคะ ล้างสะอาดแล้วนะคะ จากนั้นเอาไปผึ่งไว้ในตะแกรงหรือว่าวัสดุที่จะผึ่งเนี่ยควรจะมีการยกสูงจากก้นนะคะ ตะแกรงพวกอลูมิเนียมก็ได้หรือว่าพลาสติกก็ได้ ในลักษณะในวิดีโอก็ใช้เป็นตะแกรงพลาสติกที่มีคู่กันนะคะ แบบนี้เลย สามารถน้ำที่มันเหลือจากหัวมันน่ะมันจะอยู่ด้านล่างนะคะ เก็บไว้นะคะ อย่าทิ้งนะ เติมน้ำลงไปนิดนึง ให้มีน้ำคลุกคลิกข้างล่างค่ะ เพื่อเป็นความชื้นกระตุ้นให้หัวมันฝรั่งงอกเร็วขึ้นด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ เอาผ้าค่ะ ชุบน้ำแล้วก็บิดให้พอหมาดๆนะคะ ปิดไว้ด้านบนของมันฝรั่งค่ะ เพื่อควบคุมความชื้น แล้วก็ไม่ให้มันฝรั่งเจอแสงแดดนะคะ เอาไว้ในที่ชื้นแล้วก็เย็นค่ะ เทคนิคของเรา ผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ค่ะเขาก็จะเริ่มงอกนะ จะมีตาเล็กๆค่ะ เราสามารถปลูกได้ตั้งแต่เขามีตาเล็กๆได้เลยนะคะ หรือจะให้ชัวร์ๆเนี่ยก็ให้ตามันงอกมาสักนิดนึงที่เราสังเกตเห็นได้ทันที แบบนี้ก็สามารถปลูกและได้ผลดีเหมือนกันค่ะ หรือทุกคนจะอิงเกณฑ์จากหัวมันฝรั่งที่ก้อยเพาะไว้แล้วก็ได้นะคะ ประมาณนี้เหมาะสมในการปลูกที่สุดค่ะ สำหรับในวิธีการปลูกโดยละเอียดก้อยก็ได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ เป็นคลิปแบบบอกละเอียดเลย ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงด้านบนด้านขวานะคะ ตัว i หรือจะเป็นกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ คลิปนี้ก้อยก็มาแชร์แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีประโยชน์หรือเป็นที่ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ